สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้มาแลงเจ้า 6 โมงเกิ่งแล้วเจ้า <laughs> ทอดป๋า ทอดป๋าเสร็จแล้วก็อันต้มจืดเจ้า วันนี้หลังเจ๊ซอกต๋าสองเส้นลงเหมือนเดิม มาขัวลุ่มเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า นานๆ เจ้า ป๋าสไตล์ตั๋วแรกเจ้า ว้าย ว้าย กระโดดไปหมดเลยเจ้า โอ้ย ป๋าจอนเจ้าป้า เสียดายป๋าจอน ตกน้ำไปเหียแล้วเจ้า ป๋าสไตล์ เออ เจ้า ป๋าสไตล์ ป๋าสร้อย ป๋าสะเด็ด ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าแว่น <laughs> ป๋าหลายชนิดเลยเจ้า โอ้ย โอ้ย ป๋าขาปกเจ้า กับป๋าตะเพียนทราย โอ้ย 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 นานๆ เจ้า ได้หลายตั๋วอยู่เจ้า โอ้ อย่างน่ะ ตกน้ำกว่าใด โอ้ย ดีดเอาป๋าเจ้าป้าจะออกหมดลึงแล้วเจ้า เกือบไปแล้วเจ้า สี่ตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสอง ป๋าแว่นสองเจ้า โอ้ย โอ้ย เอาป๋ากำนี่ก็ดึงจ๋ำมา นี่ป๋านี่เต้นวื่นๆ ก็เต้นออกจ๋ำหมดลึงเจ้า โอ้ย <laughs> ป๋าตะเพียนทรายตกน้ำไปแล้วเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า เอ้า หายังเจ้า โอ้ เขย่า เขย่าก็ยังตกน้ำอยู่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าตะเพียนทราย ป๋าแว่นเจ้า โอ้ย ป๋าหยังเจ้า ป๋าตะเพียนเจ้า <laughs> กระโดดจะปะสะดุ้งสะเด็นเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ถ้าจะไข่เจ้า ตั๋วก็บ่จะใหญ่แล้วเจ้า ต๋อนเนี้ย โอ๊ย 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 ป๋าหยังเจ้า โอ้ย <laughs> ป๋าสร้อยก๋ม ป๋าตะเพียนทรายเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าป๊อกกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า หัวปุ๊ดไปละเจ้า ไปหื้อออกก็บ่ออก โอ๊ย โอ๊ย ป๋าสร้อยมนเจ้า ไข่เต็มต๊องเลย ตั๋วบ่จะใหญ่นะเจ้า <laughs> ตั๋วน้อยเดียวเจ้า นี่เจ้า เจ้าป้าจะหื้อผ่อเจ้า ตั๋วก็บ่จะใหญ่นะเจ้า แต่มีไข่แล้วเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าสร้อยเจ้า ตั๋วบ่ปอใหญ่เลยเจ้า ช่วงเนี้ย ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสอง ป๋าแว่นนึ่งเจ้า ป๋าตั๋วใหญ่ๆ ไปไหนหมดเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ติดปู๊นตั๋วเจ้า ติดไก๋ขนาดนั้นเจ้า คือแบบว่าต้องใช้เสียงตี้แบบว่าสูงขนาดเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนักขนาดเลยเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ มีไหนหมดบ่ฮู้เจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า โอ้ย ตั๋วหยังเจ้า ป๋าหยังเจ้า ป๋าสร้อยก๋มเจ้า กระโดดแปลกขนาดเลยเจ้า กระโดดซัดโดดแซดเจ้า แล้วก็ป๋าแว่น ป๋าสร้อยก๋มสองตั๋ว ป๋าแว่นนึ่งเจ้า ป๋าเนื้ออ่อนเจ้า จะได้ก่อเจ้า <laughs> โอ้ ได้อยู่เจ้า ป๋าเนื้ออ่อนแล้วก็ป๋าหยัง ตะเพียนทรายเจ้า ป๋าตี๋กิ๋นป๋าน้อยลายปุ้นเจ้า โบ๊ะบะ โบ๊ะบะเจ้า ป๋าซิวมันไปขึ้นปากต่อหั้นเจ้า แล้วป๋าหลิมก็ตี๋กิ๋นมันลายปุ้นเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าสะไตกับป๋าแว่น เอ้ย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย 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 ได้ป๋าเนื้ออ่อนแล้วก็ป๋าสร้อยก๋มเจ้า ป๋าสร้อยก๋มก็กระโดดขนาดเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายติดจ๋ำกู้ตั๋วเลยเจ้า เริ่มจะมืดแล้วเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าเหี่ยวบงกับป๋าแว่นเจ้า ป๋าสร้อยไปไหนหมดเจ้า ยังมากระโดดสดๆ ป่อง <laughs> พร้อมใจ๋กั๋นหายหมดเลยเจ้า ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าแว่นสามตั๋วเจ้า ตะเพียนทรายนึ่ง คือแบบว่า ป๋าส้งป๋าสร้อยไปไหนหมดเจ้า บ่หันหน้าหันต๋าเลยเจ้า ยุงก็เริ่มนักแล้วเจ้า ยุงรำคาญ ป๋าหยังเจ้า ป๋าเหี่ยวบงเจ้า <coughs> ขบจ๋ำ ดิ้นดัดดิ้นแดดขบจ๋ำเลยเจ้า ป๋าสร้อยก๋มกับป๋าแว่นเจ้า ยุงก็นักขนาดเจ้า โอเคเจ้า <laughs> ค่ำแล้วเจ้า เกือบ 2 ทุ่มแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศดอยนางนอน บ้านเฮามืดแล้วเจ้าต๋อนนี้ จะบ่ค่อยหันชัดแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า ป๋าแว่นใค่ไปนักเจ้า <coughs> ได้สักกิโลนึ่งเจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยก๋ม ป๋าสร้อยข้างลายก็มีเจ้า แต่ป๋าสร้อยมนน่ะได้ตั๋วน้อยเดียวเจ้า ตั๋วบ่ใหญ่เลย ตั๋วใหญ่ๆ หายแซบหมด ก็ถือว่าอ้ออยู่เจ้า มันมาเข้าต๋อนหัวค่ำเนี่ยเจ้า โอเคเจ้า <laughs> ป๋าก็งามอยู่เจ้า แต่มันตั๋วบ่ใหญ่ มันเป๋นป๋าน้อย แต่อย่างเอี้ยทอดลำเจ้า เจ้าก็ทอดป๋าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้สงสัยเดี๋ยววันพูกต้องงั้น เก็บแล้วก็เอาหมัก คั่ว คั่วหยังไว้ แล้วก็หมักไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ เถิงเวลาจะกิ๋นก็อัน เอามาละลายแล้วก็มาทอดเจ้า ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่พริกไทยเหีย ปอแล้วเจ้า ใส่หลายก็บ่ลำเจ้า ใส่ซอสหยังบ่ลำเลยเจ้า ต้องใส่แค่ผงชูรสกับเกลือแล้วก็พริกไทยเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามฮับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด แล้วปะคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย